การนำเสนอความก้าวหน้าโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบล ประวัติความเป็นมาของตำบลดอนทราย ก่อนปี พ.ศ. 2460 ตำบลดอนทรายตั้งอยู่ที่ดอน ซึ่งสมัยก่อนเรียกว่าโคก สมัยนั้นได้กล่าวถึงความเป็นมาของตำบล จนได้ชื่อว่า ตำบลดอนทรายจนถึงในปัจจุบัน ข้อมูลพื้นฐาน ข้อมูลทั่วไป ที่ตั้งและอาณาเขต ตำบลดอนทราย เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง มีเนื้อที่ประมาณ 11,156 ไร่ ลักษณะภูมิประเทศ เป็นที่ราบลุ่ม ดินร่วนปนทราย ลักษณะภูมิอากาศ มีสองฤดูกาล ฤดูฝนและฤดูร้อน เขตการปกครอง มีจำนวนหมู่บ้านทั้งหมด 11 หมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลดอนทรายทั้งหมด 11 หมู่บ้าน จำนวนประชากร จำนวนครัวเรือน 2,170 หลัง รวมทั้งหมด 5,647 คน ภาพรวมข้อมูลตำบลและผลการประเมินศักยภาพตำบล กิจกรรมที่ดำเนินการแต่ละพื้นที่ของตำบลดอนทราย 1. การลงพื้นที่สำรวจ การลงทะเบียนโครงการเราชนะ 2. การจัดประชุมเครือข่ายครั้งที่ 1 วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ของนวัตกรชุมชนกับเครือข่ายชุมชน 3. นวัตกรชุมชนตำบลดอนทรายลงพื้นที่สำรวจโควิด-19 4. การจัดประชุมเครือข่ายครั้งที่ 2 วันที่ 11 มีนา 2564 5. การลงพื้นที่จัดทำวิดีโอ ประเด็นการเล่าเรื่องชุมชน หัวข้อ เช็คอินดอนทรายดีอย่างไร 6. การลงพื้นที่จัดทำวิดีโอ ณ ศูนย์โอท็อปเครื่องแกงบ้านจันนา 7. การลงพื้นที่จัดทำวิดีโอ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลดอนทราย 8. การลงพื้นที่จัดทำวิดีโอ ณ สำนักงานเทศบาลตำบลดอนทราย 9. การจัดทำแผนธุรกิจชุมชน ด้านโอท็อป ด้านสุขภาพ ด้านท่องเที่ยว และด้านสิ่งแวดล้อม 10. การสร้างเพจเฟซบุ๊กตำบลดอนทราย 11. กิจกรรม U2T สู้ภัยโควิด U2T COVID-19 Week ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินกิจกรรมชุมชน